จ่าชี้เป้าขยดสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกฟุตบอลเนชั่นลีกคู่ระหว่างโครเอเชียพบกับสกอตแลนด์ครับโครเอเชียเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในทุกรายการก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะในศึก เนชั่นลีก 2 เกมแรกนั้นพวกเขาแพ้ 1 เกมแล้วก็ชนะมา 1 เกมโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเอาชนะโปแลนด์ไป1-0 ก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมของโครเอเชียณตอนนี้ฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับส่วนทางฝั่งของสกอตแลนด์นี่ก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นย่ำแย่เสียกว่าอีกนะครับผม 2 เกมแรกในศึกเนชั่นลีกนี้แพ้มา 2 เกมรวดนะครับไล่ตั้งแต่แพ้โปแลนด์2-3 รวมไปถึงบุกไปแพ้ต่อโปรตุเกสมา1-2 จาก 2 นัดก็ต้องบอกว่าสกอตแลนด์นี่โอ้โหฟอร์มค่อนข้างย่ำแย่ยิ่งเสียกว่าอีกนะครับ head to head ของทั้งคู่ก็เป็นทางฝั่งของสกอตแลนด์ที่เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับชนะ 2 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของโครเอเชีย ชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าโครเอเชีย 1 สกอร์ไม่ได้ไม่เสียต้องไปถึง 2 สกอร์ด้วยกันซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นโดยภาพรวมทั้ง 2 ทีมนั้นค่อนข้างจะคล้ายๆกันเลยนะครับผมทางฝั่งของโครเอเชียนั้นดูจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านแต่เกมรับของสกอตแลนด์นั้นก็ต้องบอกว่าย่ำแย่สุดๆนะครับผมแต่ทว่าเกมนัดนี้ก็แอบมีลุ้นถึงขั้นเสมอกันได้เนื่องจากว่าฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทั้งคู่ดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่สกอตแลนด์คิดว่าน่าจะสามารถบุกไปยันทางฝั่งของโครเอเชียได้ครับไปกันที่คู่ระหว่างโปแลนด์พบกับโปรตุเกสนะครับผมโปแลนด์เจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในทุกรายการพวกเขาฟอร์มการเล่นไม่ดีเลยนะครับชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแพ้ 3 เสมอ 1 โดยที่ในศึกเนชั่นลีกเกมแรกนี่ก็ชนะสกอตแลนด์ไป3-2 ก่อนที่เกมนัดที่2นะครับจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อโครเอเชีย0-1 ก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของโปแลนด์พอสอนนี้ก็อยู่ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับส่วนทางฝั่งของโปรตุเกส 5 เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมเลยนะครับพวกเขาชนะ2เกมชนะ 3 เกมด้วยกันแพ้ไป 2 เกม โดยที่เปิดหัวในศึกเนชั่นลีก 2 เกมแรกก็ชนะมา 2 เกมรวดนะครับไล่ตั้งแต่ชนะโครเอเชีย 2-1 และแล้วก็ชนะสกอตแลนด์ในสกอร์เดียวกันแต่ว่านั่นคือ 2 เกมแรกที่เล่นในบ้านเกมนัดนี้คือเกมแรกที่พวกเขาต้องบุกไปเยือนนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นโปรตุเกสที่เหนือกว่านะครับชนะ 2 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของโปแลนด์ไม่สามารถเอาชนะได้เลยครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าโปรตุเกส 1 สกอร์ไม่ได้ไม่เสียต้องไปถึง 2 สกอร์ด้วยกันซึ่งจะบอกว่าทางฝั่งของโปแลนด์นั้นมีเกมรับที่ค่อนข้างจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับรวมไปถึงเกมรุกที่อยู่ดูจะไม่ค่อยลงตัวนะครับแต่ทว่าทางฝั่งของโปรตุเกสนั้นมีทั้งเกมรับที่เหนือที่ดี แล้วก็มีเกมรุกที่จัดจ้านนะครับดังนั้นเชื่อว่า 1 สกอร์การันตีทางฝั่งโปรตุเกสและก็ไปลุ้นเม็ด2เชียร์ไปที่โปรตุเกสครับไปกันที่คู่ระหว่างทีมชาติสเปนนะครับผมพบกับทีมชาติเดนมาร์กครับสเปนนะครับผมแชมป์ยูโรครั้งล่าสุดนะครับเปิดหัวในศึกเนชั่นลีกนะครับก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่กับการเสมอในเกมแรกครับเสมอกับเซอร์เบียไป0-0 ก่อนที่เกมนัดที่2นะครับจะมาแก้ตัวได้ด้วยการบุกไปเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์มา4-1นะครับก็ต้องบอกว่าด้วยมาตรฐานภาพรวมของทีมชาติสเปนก็ยังอยู่เหนือยังอยู่เขาเรียกว่ายังเหนือชั้นอยู่นั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของเดนมาร์กนี่ก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากเลยนะครับผมในศึกเนชั่นลีก2เกมแรกนี้สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ ทั้ง 2 เกมนะครับผมไล่ตั้งแต่ชนะสวิตเซอร์แลนด์2ประตูต่อ0รวมไปถึงชนะเซอร์เบียไป2ประตูต่อ0สกอร์เดียวกันเลยนะครับแล้วก็เก็บ clean sheet ได้ แต่ว่าเกมนัดนี้เป็นเกมนัดแรกที่เดนมาร์กนั้นต้องออกไปเยือนคู่แข่งนั่นเองนะครับ head to head ของทั้งคู่ก็เป็นสเปนที่เหนือกว่านะครับชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกัน โดยที่เดนมาร์กไม่สามารถเอาชนะได้เลยครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าสเปน 1 สกอร์เสียหายเล็กน้อยต้องไปถึง 2 สกอร์ด้วยกัน ซึ่งต้องบอกว่าทางฝั่งของเดนมาร์กนั้นมีเกมรับที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับผมแล้วก็เกมรุกนี่ก็ดูจะมีความฉาบฉวยก็จริง แต่ว่าเรื่องของเกมรุกนี้ต้องบอกว่าต้องยกให้ทางทีมชาติสเปนที่ดูจะกลมกล่อมนะครับผมแล้วก็มีเกมรับที่ค่อนข้างจะเหนียวแน่น ดังนั้นเชื่อว่าเกมนัดนี้ทางฝั่งของสเปนเล่นในบ้านด้วยนะครับน่าจะสามารถยิงทางฝั่งของเดนมาร์กได้ 2 สกอร์เป็นอย่างต่ำเชียร์ไปที่ทีมชาติสเปนได้เลยครับ 3 ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับก็มีสกอตแลนด์นะครับมีโปรตุเกสและก็สเปนครับอย่างไรก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยับสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ